ทักทายตอนเที่ยงจ้ากับคุณยายกับยายเฒ่า เอ้ยคือใส่เสื้อสีขาวผมกับขาวจ้อนพ่อนดีแท้มื้อนี้
เราสิได้ไปเที่ยว พระธาตุพนม
<laughs> ติโอ้ยไปธาตุพระธาตุพนมโอ
ไปดูแล้วล่ะพระธาตุพนม
้ ติ
ฮอดไปนอนอยู่พุ่นล่ะ
เอาไปนอนอยู่บุญเลยติยาย
เออ
คือจริงแต่เจ้าก็ได้เนาะ ข้อยก็ได้ไปสองเที่ยติเฮือพ่อใหญ่เพ็ญเฮาได้ไป
ไปสองสามเที่ยวแล้วมั้ง
สามเที่ย
เขาไปล่ำเที่ยวที่สามไหม
<laughs> ไปลำ
เขายิงกัน
เขายิงกันโอ้ย
อุ้ย
บักเดียก็ไปเมื่อนั้นน่ะ
เว้าตาย้าน
บักเดียก็ไปเขายิง
เขาตีกันพากันลีอยู่ล้อรถไอ้ม่งติฮะล้อรถอัน
เขาได้ยิงกันรถในม่ง เอาปืนยิงกัน
รอบสองเลยไป ทำบุญเนาะ รอบสองข้อยไปกับทัวร์บุญเจ้าได้ไปนำบ่บุ
รอบสองบ่ได้ไปนะทั่ว
ทัวร์บุญหลวงพ่อเที่ยงแล้วก็
โอ้ยทั่วบุญบ่เคยไปนะบางเทียแน่ของฉันน่ะ
ไปหาไปสองเที่ย
วิ่งไปก็มูให้งอจน
แล้วสองเที่ยข้อยหัวก็ไปสองเที่ยตัวนี้ สามกับปู่น้อยเด้เฮาไปกับปู่น้อยเที่ยหนึ่ง
ไปกับหมูแม่ปะเกนั่น
ไปกับปู่น้อยเที่ยหนึ่งตัวข่อย กับเจ้าเด้เจ้าได้ไปสองเที่ยข่อยได้ไปสามเอ้ข่อยได้ไปสามเที่ยแล้ว ยายได้ไปจักเที่ยยาย
ไปแปดเที่ย
หลายเที่ยไปหน่อย
<laughs> บ่หลายเที่ยจนได้ไปขอข่อยติ
เออ
ไปขอว่างใดก็ขอ
ให้สิถามจั่งใดมันก็ลืมตัวโดนไป
ติเอ้าแต่ข้าข่อย ไปขอแต่ข้ามีกุมารน้อยมาเกิดนำ
แล้วทนละ
<laughs> แล้วติเอ้าสิบ่ได้ติยาย
อ๋อพระธาตุขามแก่นเด้
พระธาตุขามแก่นก็ได้ติ คือแล้วโลดคือบ่ให้มาเกิดนำแหน่ <laughs> เว้าเล่นนำยายจ้าทักทายกันตอนเที่ยงค่ะกินข้าวเที่ยงกับหยังน้อพี่น้องน้อ
ย้ายมาแล้วรถ
เลี้ยวโลดยายว่าเลี้ยวโลดเลี้ยงยายนี่ล่ะแทนเด็กน้อย <laughs> ดูแลกันไป
เนี่ยบอกวิ่งเด้
ดูแลกันไปละจ้ายายเฒ่าอารมณ์ดี
เลี้ยงหนูวิ่งเด้
พายายมาเว้าเล่นนำพี่น้องจ้ะ
หนูวิ่งหนูวิ่ง
มื้อนี้บรรยากาศดีมื้อนี้ซักเสื้อผ้ายายหมดเลยในกระตา หอมห่วยๆเลยฝนอั่นบ่ตกมื้อนี้แต่ว่าค่ำมาบ่แน่พี่น้อง
ซักตอนรับโชควันที่16
ตอนรับโศกตอนรับโศก
โชคใหญ่วันที่16
บรรยากาศดีวันนี้บรรยากาศดีมีแดดนะคะ ผู้ใด ทำงานก็ เขาห่มได้เด้อพี่น้องมื้อนี้แดดแห้งอีหลีเนาะยายเนาะ
แดดแดด
แดดบ่แห้งเลยแดดบ่แห้งแต่ว่ามันเอา
เตี้ยแม่น มันเอานั่นล่ะเอาเห็ดละโงกเห็นมันเอาเห็ดละโงกลงหลายๆเอานัวหัวม่วนกันจ้า
มีโคกเก็บเห็ดอยู่ติ
มีพายายไปเก็บเห็ดเท่าใดน้อ <laughs> จังจะจังจะ
ย่างจะย่างจะไป
ยังจะไปเก็บเห็ด
ไลฟ์เฟซ
ใกล้ๆนี่ยายบ่ไกลเด้นี่อยู่โคกกันบ้านสำโรงก็มีอยู่
ไลฟ์เฟซคือไลฟ์ยูทูบ
อยู่บะ
ไลฟ์ยูทูบติคือเฟซ
บ่จ้าถ่ายวิดีโอจ้า
โอ้ถ่ายวิดีโอ
ให้พี่น้องได้คุยเล่นนำคุณยาย ยายปิ่นหน้ามา <laughs> ปิ่นหน้ามาให้ท่านผู้ชมเห็นสิ ยิ้มหวาน